بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้นำเสนอหะดีษซึ่งเป็นการให้กำลังใจกับเราผู้เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ค่ะ วันที่ท่านรอซูลไม่อยู่แล้ว วันที่ท่านรอซูลเป็นเรื่องบอกเล่ามาสู่เราทุกๆคน เรายังคงศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และนั่นเป็นความดีงามที่ท่านรอซูลได้ชมเชยไว้ค่ะ กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตูบาลิมันรออานีวะอามะนบี ซุมมะตูบา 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 ลิมันอามะนบีวะลัมยะรอนี รอวาฮุบุคอรีวะมุสลิม อีกรอบนะคะ ตูบาลิมันรออานีวะอามะนบี ซุมมะตูบา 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 ลิมันอามะนบีวะลัมยะรอนี ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แบบนี้ค่ะ ช่างดีงามเหลือเกิน หรืออีกความหมายหนึ่งจะแปลว่าความผาสุกนั้น สำหรับผู้ที่เคยเห็นฉัน ผู้ที่ได้เห็นฉัน และศรัทธาต่อฉัน นั่นหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์ คนที่เคยเจอท่านนบีและศรัทธาต่อท่านนบี มันช่างเป็นความดีงามเหลือเกิน หลังจากนั้นท่านนบีได้พูดต่อค่ะ และช่างดีงามเหลือเกิน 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 พูดซ้ำถึงสามครั้ง บางหะดีษนะคะ บางหะดีษที่บันทึกไว้โดย สายบันทึกอีกทางเนี่ยเขาพูดว่าท่านนบีกล่าวไว้ถึงเจ็ดครั้ง นบีบอกว่าและช่างดีงามเหลือเกินถึงสามครั้ง สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อฉัน ทั้งๆที่เขาไม่ได้เห็นฉัน นั่นหมายถึงใครคะ หมายถึงบรรดาผู้ที่ไม่ได้ทันยุคสมัยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมีชีวิตอยู่ หรือก็หมายถึงพวกเราในยุคปัจจุบันนี้ด้วยด้วยกันนะคะ ใครก็ตามที่ศรัทธาต่อท่านรอซูล ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นท่านรอซูล รักท่านรอซูล ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จัก แล้วก็รักท่านรอซูลปฏิบัติตามคำสั่งท่านรอซูล ทั้งๆที่ไม่ได้เคยได้รับคำสั่งนั้นโดยตรงกับตัวเอง นั่นเป็นความดีงามที่จะเกิดขึ้นค่ะ หะดีษบทนี้บอกชัดเจนมันช่างเป็นความดีงาม คนที่ศรัทธาต่อนบี ทั้งๆที่ไม่เคยเห็น และพูดซ้ำคำว่าดีงามถึงสามครั้งค่ะ ดังนั้นค่ะ เราในฐานะที่เป็นประชาชาติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นอกจากเราจะสำนึกในความดีงามนี้ที่เกิดขึ้นกับเราค่ะ เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่เหมาะสมที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะวิงวอนขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้อภัยโทษให้แก่เราในฐานะที่เป็นประชาชาติของท่าน ให้เราเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางอันเที่ยงตรง ให้การกระทำความดีของเราในยุคสมัยนี้เทียบเท่ากับความดีงามของคนในยุคก่อนๆนี้ การละหมาดในค่ำคืนหนึ่ง อิบาดะห์ในค่ำคืนหนึ่งที่ตรงกับคืนไลลาตุลกอดร์ ความดีงามเท่ากับการทำความดีถึง หนึ่งพัน เดือน ไม่ใช่แค่นบีจะมีความรู้สึกว่าดีงามสำหรับเราแล้ว เราต้องทำตัวให้เหมาะสมที่จะได้รับความดีงามตามที่ท่านรอซูลได้บอกไว้ด้วยนะคะ อีกครั้งค่ะ ตูบาลิมันรออานีวะอามะนบี ซุมมะตูบา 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 ลิมันอามานะบีวะลัมยะรอนีช่างดีงามเหลือเกินหรือความผาสุกนั้นจะประสบแด่ผู้ที่ได้เห็นฉันและศรัทธาต่อฉันและก็ช่างดีงามเหลือเกินพูดซ้ำถึงสามครั้งค่ะสำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อฉันทั้งๆที่เขาไม่ได้เห็นฉันขอให้เราเป็นคนนั้นนะคะเป็นคนที่ได้รับความดีงามตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกและชื่นชมไว้ให้เราศรัทธามั่นต่อท่านรอซูลถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบกับท่านรอซูลในตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ขอให้เราได้อยู่ใกล้ชิดกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะห์และในสวรรค์ของอัลลอฮ์ค่ะอินชาอัลลอฮ์ฝากบทเรียนด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์